ปาด <laughs> ยาวขนาดจ้า ความใหญ่เพิ่นกะบ่ปานใดจ้ะ แต่ว่าได้หัวยาวดีจ้ะ เพียงแอว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 สิงหาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะป่าคือเก่าจ้า มาหาขุดมันนกหรือว่ามันเทียนจ้า หลังจากที่มื้อวานนี่ก็หยุดไปมื้อหนึ่งจ้า มื้อวานนี่ไปเข้าวัดทำบุญจ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะหาขุดมันคือเก่าจ้า ก็มาลุ้นมาชมนำสาวออนเบิ่งเนาะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเบิดคืนเลยจ้ะ ไปลุ้นนำสาวออนไปจนจบคลิปเด้อจ้ะ ว่ามื้อนี้สาวออนมาขุดมันนกหรือว่ามันเทียน สิได้สิหมานส่ำใดจ้า ไปลุ้นกันจ้า สองเครือแรกแหกหมานจ้า มาลุ้นกันเบิ่งจ้า สองเครือนี่สิได้มันจักหัว สิได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนจ้ะ ขุดฮอดหัวแล้วจ้า อันนี้หัวเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะ เครือแรกสาวออนก็สิบ่เอาจ้ะ มาลุ้นเบิ่งอีกเครือหนึ่งจ้า อีกเครือหนึ่งจ้ะ กะหัวงามดีอยู่จ้ะ ลุ้นกันเบิ่งจ้า เครือนี้สิได้หัวใหญ่บ่จ้ะ หัวมันก็งามดีอยู่จ้า แต่ว่าบ่ค่อยยาวปานใดจ้า เพราะว่าเพิ่นเป็นมันคุ้มเก่าจ้า เครือเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดจ้า ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหัวงามดีอยู่จ้ะ มาลุ้นเครือนี้กันจ้า เครือก็บ่ใหญ่ปานใดจ้า แต่ว่าก็มาลุ้นเบิ่งจ้ะ ว่าเพิ่นสิได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า ลงคุ้มเก่าที่ขุดปีกายจ้ะ ลุ้นกันเบิ่งจ้า ว่ามันเครือนี้สิได้หัวใหญ่บ่จ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะ มันนกหรือว่ามันเทียน มาลุ้นกันเบิ่งจ้า ขุดฮอดหัวมันแล้วจ้ะ เครือนี่คือสิมีสองหัวจ้ะ แต่ว่าหัวบ่ยาวจ้ะ เครือเดียวจ้ะ มีอยู่สองหัว หัวหนึ่งสิหัวน้อยจ้ะ สาวออนก็สิบ่เอาจ้ะ สิเอาหัวเดียวจ้า หัวงามดีอยู่จ้ะ เครือนี้จ้ะ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่จ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ ว่าหัวมันสิใหญ่สมเครือเพิ่นบ่ ลงคุ้มเก่าจ้ะ คุ้มเก่าที่เคยขุดปีกายจ้ะ มาลุ้นกันจ้า หัวใหญ่อยู่จ้ะ สมเครือเพิ่นอยู่ ดินก็ขุดง่ายจ้ะ เพราะว่าเป็นดินล้วน ดินล้วนปนดินทรายจ้ะ ขุดง่ายง่ายจ้ะ หัวนี่จ้ะ งามๆ เลยจ้ะ หัวงามๆ คือเก่าจ้า แหม พี่น้อง เครือนี่จ้ะ สุดด้ามเสียม
สุดด้ามเสียมเลย
<laughs> มาลุ้นความยาวกับความใหญ่จ้ะ พู้น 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 มาลุ้นจ้าพี่น้อง
หัวเก่าเพิ่น
เอาหัวเก่าขึ้นก่อนจ้ะ ขนาดหัวเก่าเด้อพี่น้อง ป๊าด
เดี๋ยวว่าหนึ่ง ก็ว่ายายทองพอดีเลย
หัวเก่าจ้าพี่น้อง หัวเก่าได้อจ้าพี่น้องนี่
หัวเก่าเพิ่น
เอามาลุ้น
มาลุ้นหัวใหม่บาดนี่
มาลุ้นหัวใหม่กันจ้า ป๊าด สะออนแนมเห็นเลยจ้า มาลุ้นกันเบิ่งจ้า หัวเก่านี่เอาขึ้นมาบ่สุดเด้อจ้าพี่น้อง
สุดด้ามเสียมยายทองเลย อยู่นี่
โอ้ย พี่น้อง มาลุ้นกันจ้า อย่าให้หักเด้อ ได้สุดบ่น้อ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย เอาแทกลงหัวเก่าเบิ่ง
เอาหัวเก่ามาเทียบเบิ่ง
เอาหัวเก่ามาเทียบกันเบิ่งจ้าพี่น้อง
ยังบ่ทันต่อหัวเก่าอยู่
โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง
หัวเก่าเพิ่นยังตั้งบักยาว
พู้น หัวใหญ่หัวยาวขนาดจ้ะ ตั้งแต่ขุดมันมานี่กำลังมีเครือนี่แล้วพี่น้อง สุดยอดความใหญ่กับความยาวจ้ะ มันหมานจ้า ได้มีแต่หัวงามๆ เลยจ้ามื้อนี้ อ้าวพี่น้องมาลุ้นเครือนี้กันจ้า สะออนคุณหอดหัวเลยจ้าปาด หัวงามอยู่เด้อจ้า หัวนี่ขุดก็ง่ายจ้าเพราะว่าเพิ่นเป็นดินทรายจ้า แน่พี่น้อง หัวงามขนาดจ้า ก็มาแน่เลยเด้อจ้ามื้อนี้ บางหัวสะออนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าตอนขุดตอนดึงหัวขึ้นเพราะว่าเพิ่นอยู่หกจ้าสะออนก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้า สะออนถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เครือที่เพิ่นลงเป็นแปลนจ้า วันนี้สะออนก็ เดินทางเข้าป่าหาขุดมันกับเอื้อยสองคนคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนะสะออนไปจนจบคลิปเด้อจ้าว่ามื้อนี้สะออนสิได้สิมานบ่จ้า บรรยากาศมื้อนี้กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าจ้าพี่น้องก็มาพออีกเลยจ้าเครือหนึ่งจ้า เครือใหญ่ๆเลยจ้า มาลุ้นมาชมเบิ่งจ้า ว่าสิได้หัวหน่อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้าลุ้นกันจ้า ขุดง่ายอยู่จ้า เป็นดินทรายจ้า ที่ฟังหวย ถ้าเป็นเครือที่เพิ่นลงคุ้มใหม่นี่ข้อสิบ่ยาวจ้ะ ขุดแป๊บเดียวก็หอดหัว นั่นหอดหัวแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้จ้ะ ว่าหัวสิยาวส่ำใดจ้ะ เป็นลุ้นกันเบิ่งจ้า สะออนขุดหอดหัวมันเลยจ้าสิดึงเอาเลยเด้อจ้ะ ความยาวจ้า งามเลยจ้ะ ขาวจั๊วะเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ฝั่งหอง เป็น มันที่ลงอยู่ใน ดินทรายจ้ะก็เลยขุดง่าย หัวขาวๆอวบๆเลยจ้ะเพื่อนี่กันจ้าขุดแล้วเลยจ้ะพร้อมสิดึงขึ้นเลยจ้ะ เอาดึงจ้ะ
เออ เย้
ปาด <laughs> ยาวขนาดจ้ะ
ยาว
ความใหญ่เพิ่นกะบ่ปานใดจ้ะแต่ว่า ได้หัวยาวดีจ้ะ
เด้ อ
เพียงแอว
เพียงแอวยายถอบเลย
<laughs> มาชมงามๆเลยจ้าหัวงามๆจ้ะ แน่พี่น้อง งามๆ เลยจ้า คุ้มนี่ จ้า ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 จ้า สาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า เพราะว่าฝนสิตกจ้า เป็นผลงานของสาวออนในวันที่ 24 สิงหาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนมาเลาะขุดมันนกหรือว่ามันเทียนจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้า ได้เต็มกะตา บางหัวสาวออนก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นอยู่ฮกจ้า สาวออนก็บ่สามารถสิตั้งกล้องถ่ายได้จ้า สาวออนก็ถ่ายเอาตั้งแต่เครือใดเพิ่นลงเป็นแปน มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ